ไอ้มึงมึงเชื่อไหมป่านนี้ยังไม่ได้กันเลยนะ
หมากไม้จ้าหมากไม้แดงจึงคืง มือนี้สิมาเก็บ มาลุยหมากไม้ย่างคักเลยนี่
เออค่อยๆไป
เบิ่งเด้อพี่น้อง
ค่อยๆไป
นี่สุกหมดแล้ว
เราจะได้
โอ้ยดกคักปูน
โอ้ย
ปลาใหญ่พร้อมพุ่น
ตอนนี้กูเวียนหัวอยู่
เอาหมดบ่นี่
เมารถสองชั่วโมงเมารถสอง เก้า
นี่นี่นี่ นี่
ยายพาจะลง
มาเบิง มาเบิงคนเก็บเด้อนี่ พุ่น
ยายพาลง
บ่ได้ดอก
อะไรกันนะ เขายิงนกไงช่วงนี้เขาช่วงล่าสัตว์ เออเขาช่วงล่าสัตว์อีกหน่อยเขาต้องเลื่อนหมดพวกเราแต่งเสื้อผ้าทุกคนคนละสีหรือเปล่า ระวังเด้อ
มาเก็บหมากไม้กันเด้อครับ ลงซอยไปสองสามซอยส่วนสิได้เก็บพี่น้อง
บอกเขาด้วยลงไปสองชั่วโมง
ลงสองชั่วโมง
ลงมานั่งเวียนหัว
<laughs> ครับขับรถ ขับรถมาจอดกินข้าวส่วนสิได้เก็บเออ
ยายถ่ายไปนานๆก็ได้ดิฉันตัดต่อให้
พุ่น
จะถามทำไมจอย
อู้เนินยังใหญ่ยัง
ยายมือ
คักเลยพี่น้อง
ถ่ายยาย
แต่จักสิมีหลายบ่ แต่แถวแถวนี่ก็พอได้เก็บ มามาสิพาไปเก็บพี่น้อง มาเก็บกัน พุ่นผู้ลังคนนั่ง มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังดอกคิดว่าเนี่ยนั่งคุยโทรศัพท์อย่างเดียว อืม
ถ้าเป็นไปได้พูดใหม่ทีละนาทีสองนาที
นี่โอ้ยเบิ่งเบิ่งหน่วยพี่น้อง คักบ่
เออก็นาที
เก็บเก็บเก็บเดี๋ยวสิบ่ได้มื้อนี้
แหมยายพาเขาก็ทำคลิป ให้ฉันเก็บโชว์ มันไม่ได้ขาไวขนาดนั้น เก็บโชว์ให้แล้วก็หัวเราะไอ้คนถ่ายนะหัวเราะเอามาให้คนเก็บเก่งเก็บโชว์นะกูก็ละเงือกเงือกเงือกของกูไปของเรื่องกู กูไม่ได้มาปืดปืดปืด สั่งแกแล้วเรื่องของแก ไอ้คนตายอะนั่งหัวเราะว่าดูคนเก็บ แล้วเขาเขียนเขาเขียนว่าเซียนหมากไม้ด้วยนะเว้ย เซียนหมากมึงเอ้ย
มาเก็บกันพี่น้อง
ไอเซียนมึงรู้ไหมว่าเก็บหล่นลูกหนึ่งกูก็นั่งโจกเอาจากพื้นด้วยนะไม่ใช่ธรรมดานะ กูไม่ได้เก็บธรรมดา
เริ่มแล้วเด้บาทเนี่ย
เออนุ่นตั้งอย่างนั้นแหละ
สิจัดการแล้วเด้บาทเนี่ย
เอาตรงไหนก็เอา กู
ตั้งนี่ดีกว่า
จะไม่ช้าได้ไงมึงคิดดูเวียนหัวเนาะนั่งรถจนคอเอียงแต่แรก คนขับบอกว่าอะไรวะคนขับบอกกูวินกูวิน <laughs> เอาคนขับยังวินแล้วคนนั่งไรจอย คนนั่งบ่วินสิ เดี๋ยวพาแก โชว์ slow motion ที่ไหนหนูแกโชว์ speed แปดคูณร้อยแล้ว เดี๋ยวกูไปถ่ายแกแป๊บนึงนะเว้ย
บ่ฟังหยังละเด้อบาทเนี่ย
กูจะไปถ่ายช่วงแกโฆษณาเก็บ
บ่ฟังหยังละเด้อ เก็บได้เก็บเอาเด้อบาท
ได้เดี๋ยวฉันจะ ถ่ายเซียนก่อนเดี๋ยว ถ้าโชว์เขาคือไปคือคือไปตักไอ้ที่บ่มีไอ้ที่มีก็บ่มาตัก
โว้ย
เอาไว้ให้ข่อยดิ
เอาไว้ให้เองตัก
เออข่อยเก็บหมดวันดิ ไอ้ที่ดกดกแม่โชว์เขาหน่อย
อืม ได้เก้าตัว
นี่ค่ะเซียนอันดับหนึ่งประจำจังหวัด อันนี้ใครไม่รู้ ใครไม่รู้จักไม่มีเซียนประจำจังหวัด ใครไม่ได้หมากไม้ยายนี่ต้องได้แล้ววันละสิบถังเนี่ย ออกบ้านกี่โมงแกก็ได้สิบห้าถังคนอื่นออกแต่เช้าก็ได้ไม่ถึงแก
ถ้าเก็บนะ
นี่เรียกเซียนแท้ไม่พูดเยอะเจ็บคอใช่ไหมยาย
พูดเยอะไม่ได้เจ็บคอค่ะ อืม
อืม <laughs> เจ้าเก็บแบบว่า
ใคร สิไปดำหน้าดำให้นี่จ้างข่อยดูเด้อบ่
คุ้มเลยบ่
เจ้าบ่ขาดทุนเลยอืม
อืมวันละสามร้อยเนี่ยข่อยทำเนี่ยราคาพันหนึ่งเลยใช่ไหม
ค่าพันหนึ่ง
<laughs> จ้างวันละสามร้อยเก็บไว้ราคาวันละพัน
อืม
แกไม่เต็มจอกแกก็ไม่เงยหน้าด้วยของเรานี่ <laughs> ใสทีก็เงยหน้ามองฟ้าที อ๋อหมดแล้วค่ะจากเมื่อกี้แดงๆนะ ตอนนี้ยายนี่เอาไปจนเหลือแต่ต้นแล้ว ไอ้จอยบอกเพิ่งได้สองถัง
เฮ้ยจอยได้สองทางแล้วบ่
อืม นี่สองถังอะไรนี่สองชั่วโมงกว่า
ให้น้ำนาเป็นชั่วโมงแล้วได้จอย
ก็ใช่ไง ยายฝั่งนู้นดำหมดเลยอ่ะ ฝั่งข้างหลัง
อุ้ยหี
นี่ค่ะอันที่อันที่ดกๆนี่แกไม่เก็บนะแกไว้ให้เรา
นน
แกไม่มานะแกจะหาที่ดกๆแล้วก็ไว้ให้คน
ทั้งหมอบทั้งข้านพี่น้องเอ้ย
เราเก็บ แต่ว่าเทียนของเราเนี่ยคนไม่เราเก็บทั้งวันค่ะคนเก็บ แล้วก็จะทิ้งไว้ให้เรา โชคดีเจอป่าโล่งๆก็ ไม่น่ากลัว เอาไว้ให้เราเก็บเดี๋ยวแกก็เข้าป่า
คุณมองดกๆพี่น้อง เขาบ่เก็บหรอกเขาปล่อยให้เขาเก็บ อืม เขาสิเหลือไว้ให้เขาเก็บพุ่นทางพุ่น
เขาไม่น่าสงสารเราอะ
เออเขาเพราะว่าเขาเก็บช้า
ไปหาหมองอื่นไป
เขาสิไป เขาสิไปเก็บของอื่น
ไปนู่นไงยายไปตรงนู้น
เดี๋ยวเอามองนั้นก่อน
ไหนมองไหน
นี่
เออมองนั่นน่ะดำแล้ว
อืม เก็บบางนึงนี่เห็นบ่นี่
ได้เยอะแล้วเขาได้เกือบจะถังหนึ่งแล้วเรายังไม่ได้เลย <laughs> ยาย ยายไลฟ์สดหรือจะถ่ายวีดีโอ
ถ่ายวิดีโอ
ยายอย่าถ่ายยาวมากเวลาตัดต่อมันตัดยาก
บอก
อืม
กดกดปิดใหม่ดิ
นั่นแหละเก็บโชว์เขาจังสันละมั้งคืองาม
เอามาใกล้ๆให้เนี่ย
เอ้าไปไกลเห็นหยังล่ะ
เอามาถ่ายให้เนี่ย
นี่
โอ้ย ตรงนี้แม่หน่วยงามงาม
เป็นทั้งยูทูบเบอร์เป็นทั้งนักเก็บหมากไม้ค่ะโอ้ยเงินคือบ่มีที่เก็บ มันตีกันมันร่องกันอยู่ในกระเป๋าแล้วเด้อพี่น้อง
อืม
นี่
อืม
จะเต็มแล้วเดี๋ยวนะ เซียนเซียน ถ้าต้นสูงเก็บมันเลยนะยาย
โอ้ยนี่หน่วยใหญ่คัก
ป๊าดมึงนี่หมู
ปลานี่งามคัก
อู้ยาย ลูกเบลอเลยตรงนี้
ฮะ
ลูกเบลอเลยเนี่ย
ลูกใหญ่อยู่วะ
ป๊าด
เดี๋ยวมันหัก
งามคักงามคักค่ะพี่น้อง งามคัก ป๊าดดูลูกดูลูก
เออ
เสียนเต็มถังแล้ว เสียนที่สองนี่ก็วันนี้ก็สองถัง อืม หวานน้ำ
ทั้งหมอบทั้งข้านนะพี่น้องเอ้ยโอ้ยงามหมดผล เอ้ย
อืม
ยังงามเลยหน่วยไหม โอ้ยเอก ชั่วโมงละถังอะ
โอ้
เอาไงชั่วโมงละถัง
ฮะ อืม อุตส่าห์ว่าโดกขนาดนี้ขอแค่ชั่วโมงละถังบ่ได้ก็ จักจีว่าหยังแล้ว นี่ วันสบายๆของแก